พี่ในบ้านพี่โดน
บนหลังคาบ้าน
ตอนนี้ sector อะไร B3 ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิง คนพี่หน้าเห็นไหมน่ะเนี่ยคน
รถข้างหน้า
เดี๋ยวแล้ว
ขึ้นนี้ไปจอดเลย
เอ้าทำไมกูยิงไม่ได้อ่ะ
โอเค
ขึ้นไปเนี้ยขึ้นนี้ไปจอด
เล่น
โอ๊ยกระตุก
เขาขยับรถยัง
ไม่รู้
ยัง
ผมเห็นชุดกิลลี่อ่ะ
เจ๊ที่เห็นอยู่หลังรถอ่ะเมื่อกี้
ใช่ ผมพักไปเจอวิน่าก่อน
ผีไล่ใครวะไล่มันอยู่ปะในปั๊มอะ
น่าจะมัน
ไม่รู้
เจ๊ยิงยางรถไปเลย
ตัวนึง ยิงหลังรถเลยนะ เฮ้ย หนูโดน
ทางเจ๊โอมได้ไหมทางเจ๊ ได้ปะ
ได้ โทษทีเจ้โอ้โหเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเจ๊เกิดเตียงใกล้ๆเจ๊ เทนได้คู่โอมหน่อย
ชุดกิลลี่ไม่ตายนะพี่
ในปั๊มพี่ยิงตายในปั๊มตัวหนึ่ง
โอ้กระตุก
กิลลี่ปะ
ไม่ชัวร์
ชุดกิลลี่ปะ
ใช่กิลลี่ในปั๊ม
โอเคถ้าเป็นก็
พี่ดึงปืนก่อนนะ
โอเค
เราได้ชุดไข่มาไหมไม่ได้เอามาใช่ไหม
ก็ได้มา
บ้าจริงเราจะเอารถไปไงวะน่ะ
น้ำมันมีปะ ไม่มี
มีพี่ เอารถคันนู้นมาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวของใส่รถ
เอาของ เอาของใส่รถพี่แล้วก็หักคอเอาชุดไขใส่รถแล้วก็ออกมา
โอเค
แค่นี้โอมได้แค่นี้ต้องได้ออกไปก่อนอะ
โอเค
น้ำมันที่ปั๊มก็ไม่มีเหรอ
หมดแล้วน้ำมันที่ปั๊มหมด สร้างแต่ศัตรูในบ้านเราเนี่ย รถติดปุ๊บเขาสเปรย์ยิงปั๊บ เขาเรียกว่ามีดปิดชีวิต
ไอ้เจ๊ รถ
มีรถมอเตอร์ไซค์
ไหน
ยิงผ่านแล้ว โคตรไว
เจ็บ
ตรงไปเทน
ตรงเลย
ไอโอม
ขี่ไล่ดิ
ไปไหนวะน่ะ
ขี่ไล่ดิ มันต้องตายมันต้องจอด
รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน
ดูแมปให้เดี๋ยวดูแมปให้
รถอยู่บน
เนี่ย
เขาอาจจะ ขี่ออกมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่มันเมื่อกี้มันขี่ออกมาทางนี้
อ๋อบ้านเขาอยู่ใน PVE แน่เลยโอมงั้นนะ
ไม่ขี่ไปก็ได้
มันต้องเอาระเบิดลงก่อนไม่ใช่เหรอ
แล้วเมื่อกี้ทำไมเราไม่ขึ้น
เฮ้ยรถ โอ้ยมีคนตายมีคนตาย
เนินขวา
มีคนตายอยู่อ่ะ
จอดเนินขวานะพี่เนินขวาเนินขวา
ฮะ
เนินขวาเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
โอเค
โอมดูหน้านะ ดูข้างหลัง
ว้ายเก็บคิว
ล็อกปะ
เฮ้ยรถไม่ล็อกว่ะไปได้ด้วย
ออกปะ เออรถบ้านเรา เอาพี่โอมาเปลี่ยนอะ
รวมคันนี้ก็เป็น3คันพอดีใช่ไหมรถเราอะ
สี่คัน
หนึ่งสองสามสี่
สี่
สี่เหรอ
เดี๋ยวเราไอ้ตัวยูวีทิ้งไง
อ๋อโอเค
เออ
เส้นนี้มันเส้นมรณะจริงนะพี่ ชอบปะ
เส้นทางสายโลกันเว้ย
นี่เขามาแล้วเนี่ย
ฮะไหน
เดี๋ยวไปเร็วพอ
โซดามึงยิงคนไม่มีทางสู้
ได้
เขายืนนิ่งเลยวะ
เดี๋ยวคอยดูจีจีโซดา คอยดูจีจีโซดานะ
ชุดส้มของผม
คอยดูจีจีโซดานะ
ผมชอบชุดส้ม
ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป
เหรอ
จะไปเล่น จอดรถตรงไหนในบ้านเหรอ
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเจอคนในเราบัมเลยไหม
ทำอะไรทำอะไร
บัมเลยเด็ โอ้กระตุกกระตุก
พี่โอ
อ่ะ
เอาขาหมูไปกับสาวแล้วนะ
เออเออ ขึ้นผิดคันเมื่อกี้
โอ้ยจงใจจะ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ในบ้าน
โอ้ยโอ้โหแฟด
พี่โดนขาว
เฮ้ยกูโดนแฟดกูโดนแฟดกูโดนแฟด
บ้านอีกหลังนึงอุ้ยโดนใครโดนวะ
พี่โดนดิ
พี่ในบ้านพี่โดน
บนหลังคาบ้าน
อันนี้ sector อะไรB3ใช่ไหม
อุ้ยเฮ้ย
ผมตายเปล่า
ไม่ตายไม่ตาย
หนูไม่ตาย
เฮ้ยแฟดอีกลูกแล้ว
แต่พี่ตาย
ผมพี่ไม่เห็นนะ
สมกได้ปะมีปะ
ไม่มีไม่มี
ตรงนั้นมันนำแพทอะไรนะ
ระวังไว้โอ พี่เจ็บขาวะ
แป๊บนึง
เจ็บเหมือนกัน
หนูเจ็บว่ะแป๊บนึง
เทนตรงนั้นนำแพทอะไรนะ
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงนะ อยู่ตรง
ล็อกผมหน่อยได้ไหม
ประมาณ8อะ8 9 8
ผมพันแผลอยู่ผมเฟส3
แล้วก็
โอ๊ยตายโอ้ยบ๊อบ
อยู่ไหน อยู่ไหนวะพี่
ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
ของข้าว
หลังบ้าน
แล้วประเด็นคือเต้ยยิงไม่เป็น
<laughs> เต้ยตายเหรอ
ไม่เป็นไร
ยัง
อ๋อโอเค
อ๋อเห็นละ
เจ๊ยิงได้ป่ะ
หนูยิงโคไปอยู่ หลังบ้านเลย พี่เหมียวระวัง อยู่หลังบ้านนะ
ที่ต้องไปเอาปืนอะ
หนูเล็ง แล้วเจมีหน้าหมด
เสียงมอไซค์มา
มอไซค์ด้านหลัง เต้ยยิงมัน
อุ้ย
เฮ้ย เต้ยโดนยิงโดนเพื่อน
<laughs>
ยิงโดนผมเลย โอ้ยจะตายแล้ว
ผมเกิดมา
เฮ้ยมันอ้อมกลับมานะมันอ้อมกลับมานะข้างหลังอ่ะ
มอไซค์เหรอ
คุณแคทใช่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 อยู่ข้างหลัง
เจ๊ล็อกไว้ก่อน เทนมีปืนกี่กระบอกเทน
มีกระบอกเดียว
เจ๊พี่หนึ่งพี่เหมียวหนูมี
AK47B
อ๋อเจมีใช่ไหม
มีUMP
สวยมากเต้ย
มันอ้อมไปโน่นแล้วมันอ้อมไปโน่นแล้ว
แต่เขาอยู่ฝั่งนู้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่มันอ้อมข้างหลังเหมือนอ้อมข้างหลังแล้วอ่ะ
ไอ้ดันเก็บพี่ไอ้ตัวที่วิ่งชาร์จอะ
เจ๊ขอปืนหน่อย
ตัวที่วิ่งชาร์จอะเจ็บพี่
ผมวิ่งไกลไหม
ศพมันอยู่ตรงซอมบี้บ้านนู้นเห็นปะ
เต้ยผู้ฆ่าเพื่อน
ขอโทษ
โอ๊ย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 
เต้ยยิงมันอยู่อ่ะ
เดี๋ยวหนูแหลกว่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่เป็นทีพีไม่เป็นไรหรอกหาของง่าย
เฮ้ยมันอยู่ข้างบ้านเนี่ยไอ้เทน
หาทางวิ่งก่อน
ข้างบ้านไหนพี่
มันอยู่กับบ้านเดียวกับพี่เนี่ย โอ้ปล่อยให้เขาวิ่งข้ามมาได้ไงวะน่ะ
ไหน ในบ้านเหรอ
สามแยกอะด้านบ้านทางหลังอะ หมดใจเลย
อ๋อไอตัวอ้อมหลังอะเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอยู่หน้าหนู แต่คู่
โอเค ไอโอมเติมถึงยัง
ได้ละ
พอเขาแตกเขาก็ต้องวิ่งเหมือนกัน
ตรงเจ๊เลยตรงเจ๊อะ
พี่เหมียวมาเอาปืนที่ผมนะ
รถมันเป็นไรอะรถมันเป็นไรพี่บอกหน่อย
อ๋อบ้านนี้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 
วันนี้วันไหน
บ้านเล็กเนี่ย บ้านที่เจเคยอยู่อะเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยลองวิ่งเคลียร์บ้านนี้ดูก่อน
บ้านฝั่งตรงข้ามอะ
ผมวิ่งไม่ได้ผมเจ็บ
ฝั่งที่รถหันหน้าใส่อะ
พี่เห็นแวบๆนะพี่เห็นแวบ
ใช่ปะ
เฮ้ยระวังนะ มาลิเห็นมาลิละ
เจอ
เดี๋ยวผมดึงปืนเข้ารถก่อนนะ
ๆได้
ปืนที่ศพที่โอมดึงไปยังใช่ไหม
อ๋อมันเป็นศพเขาใช่ไหม
ไม่รู้
เห็น
ใช่ขอบครับ
มันนั่งคอพับอยู่นี่ไง
หนูเข้าไปได้ไหมเนี่ย
เข้าได้เข้าได้เจ๊
มาเลยมาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ซ่อมยางยังซ่อมยางแล้วขับรถออกจากโซนเราก่อน
ยางแตกขี่ไม่ได้เลยเหรอ
มันเหมือนขี่ได้ไม่ออกมั้ง
มันไม่ได้ขี่ได้ไม่ออกพี่มันขึ้นรูปอะไรไม่รู้
อ๋อโอเค
นี่ผมขี่ไม่ได้อะมันขึ้นว่าอะไรนะ
เดี๋ยวพี่ขับเองทั้งนั้นนะ เองมาล็อกเองมาล็อกเดี๋ยวพี่ขับออกเอง
ผมไปฝั่งตรงข้าม
รถบัก
ต้องพันนะ
นั่นแหละต้องผลัก
นี่ไงอ๋อ โอเค
เสียงเหมือนคน
นั่นแหละ
search ของเลยวะ
เตยเตยเปิดตู้เย็น ใจเย็น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูโดนยิงกูโดนยิง
ใครยิง
โอ้โห ทำไมวะเนี่ยจะเอารถออก
โดนยิงไหนหนูไม่มีปืนว่ะ
สไน ยิงมาจากซ้ายมือหลังเจ้อะแนวป่า
หายแล้วไม่มีปืน
ล้มดอกได้มันเป็นไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รถติดศพต้องพักก่อน
รถเป็นไร
ยังออกไม่ได้สไนเขาแม่นนะโอมระวังด้วย เป็นไปได้อย่าอยู่ที่รถ นู่นฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนู่น
นั่นไง
เขาอยู่ฝั่งนี้โอมซ้ายไกลๆนู่นเลย
เนี่ยแล้วหนูไม่มีปืนว่ะทำไงดีวะ
มาดิวิ่งมาหาเทน
เขายิงอะไรวะยิงผีเหรอ
ไม่รู้
โอ๊ย ใครยิงเนี่ย
ผมยิง ผมยิง
เออเครื่องพัง
เห็นไหม
ไม่เป็นไร กูถือขวานนี่แหละจามแมง
ต้องซ่อมใช่ไหม
ไม่รู้ลองซ่อมดูก่อน
ได้ขวานแล้ว
เออหายละ โคบไปก่อนนะ
ใครวิ่งอยู่หลังผมวะ
พี่โอ
พี่เอาปืนพี่โอเห็นปืนนะรออยู่น่ะ ไอเคน่ะคูณสี่อ่ะ
ไม่ พี่อยู่ นะพี่อยู่ฝั่งนี้พี่ไม่ได้อยู่หลังผมนะ
พี่อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พี่ก็อยู่หลังโอมไง
พี่โดนยิงว่ะ
โอ้ผมยิงพี่เองนะพี่หลังผมตรงไหนวะ ธรรมดาสองคนพี่
ไหนอะ
พี่เหมียวพี่เหมียว
มันยิงมาทางเสาไฟฝั่ง
ไม่เพนปืนอะไรเพนปืนอะไร
นู้นน่ะ SW
มี MP5
เอามาเอายืมหน่อย
อยากชอบเลยชอบว่ะชอบเทคนิคนี้ว่ะ ปาแฟดใส่ดักหน้าเลยนะ
เทคนิคที่ยิงหัวผมใช่ไหม
เออ มึงบูลลี่ไม่จบเลยเราอะ ทำไมเราเป็นคนแบบนี้อะ
พี่โอมนี่หลับคาถนนเลยอะ พี่หลับคารถเลยอะ
หัวทิ่มเลยหัวทิ่มเลย
กลางอากาศอะ
ถือว่าแม่นมาก
ไอเราอะไรใส่แบบเนียนๆนะ นั่งวัดยางเสร็จแบบกำลังรีเคิร์ฟเลย
เจ๊ยิงบ้านไอ้บ้านหลังนั้นน่ะโดนบ้านหลังนั้นยิงเฮีย
ฟักกู เนี่ยบ๊อบไปแล้วพี่
โอมไป ฮะ
มันไปนู่นแล้วเห็นไหมเข้าอีเวนต์นะ
อีเวนต์เหรอ อ๋อโอเค
ไม่เอาละ
ไปเราก็ไปถอน
มันกินก็ painkiller ก็ไม่วิ่งไม่ได้หรอกใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ขาแม่งเจ็บพี่ก็ขาเจ็บพี่จะเข้าอันนี้ได้อยู่แล้วแต่เข้า
พี่
ไม่ทัน
เห็นนัดแรกแล้วมันยิงมาทางคนขับใช่ไหมพี่ก็เห็นตุ๊บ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 โอเค
เห็นแล้วทำไมไม่ยิงสวนแล้วฮัลโหล
แม่งโดนแฟดสองลูก
ไม่ก็พี่มองอยู่ว่ามันยิงมาจากหน้าต่างไหนมันมองไม่ทันไงแล้วก็โดนพอรถมันเลยมากลางสะพานใช่ไหมมันเห็นคนนั่งหลังมันก็ยิงคนนั่งหลังมันเลย
อ๋อจบแล้ว
พี่ทันไม่ทันมองเลยว่ามันมาจากหน้าต่างไหน
รู้ว่า รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ว่ะ
ที่โคนันชัดๆเลยเนี่ย
ผมก็รู้นี้บ้างลูกงี้ผมเดินออกจากรถเดี๋ยว
เดินไม่ออกหรอกแม่งล็อก
ผมไม่มีไหน
ฝั่งเมืองใช่ไหมโอมที่ล็อกหาย
อืม
โอเค
ใช่
เดี๋ยวพี่เติมล็อกใหม่
วิ่งอยู่หลัง
พี่กำลังลงไป โซนไหน1 2 3
ตรงกลางลงนา
แต่เขาอยู่ฝั่งกำแพงไททันใช่ไหม
อืมเหี้ยสองตัว จัดว่าเด็ดกูก็รัวไม่ได้ด้วย
แตกเหรอ
ไม่แต่เรียบร้อยตาย
คือเขาเล่นอยู่ในบ้านใช่ไหม
ด้านนอก ขอบกำแพง
อ๋อพี่จะได้ออกขอบกำแพง
แต่ตอนนี้ไม่รู้ละ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยืนรอไม่มีใครมาทีอะวิ่งเล่นคนเดียวนะ
ฮัลโหลโห ฮัลโหล โหลได้ยินเปล่า
ได้ยินว่าไง
เออเนี่ยไอ้นครทองมันบอกว่าจะเปิดมีของ
โอมขวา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  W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 
ขวาไหน
เออ
W ไหนวะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ตรงเข้ามาแล้ว
บอกแล้วนะ
ไม่เห็นละ
ช้าง นครทอง
เจ็บเจ็บเจ็บ
คนเดียวคนเดียวใช่ปะ
พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่เจ๊เงียบแป๊บนึง เฮ้ย ตายคู่ ตายคู่ตายคู่ตายคู่ เอ้ยจำตำแหน่งตาย
มีตัวเปล่าด้วย
ฮะ
อุ้ย
ซ้ายกำแพงไททันใช่ไหม
ดึงปืนผมไปแล้วมั้ง
ดึงไปแล้ว
นี่พี่อยู่ตรงปืนโอมเลย
ระวังตัวซ้าย
เขามีสไนอยู่ วิ่งไปแล้วชุดส้มกำลังวิ่งเข้าไป
ไหน ฮะ
ตายชุดส้มตายแต่หาสไนยังไม่เจอนะ
อมอมอม
โอ๊ย ระเบิด
ฮะ
พี่โดนระเบิดหรือว่าอะไรไม่รู้
โดนยิงดิ
เล่นด้วยเล่นได้ไหม
เห็นละเห็นละ โอ้โหปืนสโคปไม่ได้ด้วย ว้าย
โอ้โหไอ้เหี้ยเห็นแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่ทันไอ้สัตว์ มันอยู่ชิดเข่ากำแพงเลยพี่
ไปนั่ง ให้เขายิง
ไม่ ผมเห็นแล้วผมกำลังเล็งหัวเขาอยู่ไง
โอมเก็บ stamina ไป เทนตายตรงไหนเนี่ยขวาโอมใช่ไหม
ผมตายริมกำแพงไททันเลยพี่ซ้ายเลยอะ ผมเห็นเขาวิ่งอยู่ไงผมขึ้นไปแล้วผมเห็นเขาแล้ว
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน ลงมาเติมนี่นะเทนฮัลโหล
กำลังไปพี่กำลังไป
ลืมพี่นึงแค่สองกระบอก
ขอบกำแพงขอบกำแพงเห็นแล้ว
นั่นแหละมัน snipe นะพี่
เฮ้ยตายปะ
โอ้ยโอ้โหพี่โดนสวนแตก
ยิงไม่โดนเหรอ
เอ็งตายปะ
ตายดิ
โอเค
เขาหันมายิงผมไง
พี่ยิงพลาด
มันหันมายิงพี่ด้วยเหรอ
เขาเจ็บเขาใช่เขาเห็นเขาสไนไง
ไม่ผมยิงผมอยู่นะ
โอ๊ย
พี่ยิงเบิ้ลเคาะไปไงพี่ไม่ได้รัวไปพลาดเอง อ๋อหมดชุดนี้ก็เลิก เขาอยากไขบ้านให้เขาไขไป
มีคนฝังกล่องด้านหลัง
อ๋อยังอยู่ อยู่ชิดกำแพงเลยเขายังอยู่ชิดกำแพง
อ๋อปืนชุดเล่นอยู่นี่มั้ง
ไมกี้ตาย
อืม จะได้ขอบกำแพงเหรอ อุ๊ย สัตว์เอ้ยอยู่ซ้ายมือ
ทางเองเหรอ
อืม จังหวะมันไอ้เหี้ยจังหวะมันเหี้ยจังวะ
เทนทางซ้ายนู่นได้ไปนู่น
จังหวะแม่งน่าหงุดหงิดชิบหาย
ใจเย็นเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายตายตายตัวยิงเฮนตายผม พี่ไม่น่าไปยิงเลือกไปยิงเคาะเลยตัวไก่สเปรย์อะไรก็จบ อ๋อแสดงว่าเขาถอยละ เอากล่องนี้มันขึ้นมาเองเหรอ หรือว่ามีอยู่แล้ว
ก่อน ก่อนนั้นมีอยู่แล้ว
กล่องเปล่าเหรอ อ๋อกล่องไม้อ๋อมี16แล้ว
ชุดเขาแหละ อันที่ผม ใส่แล้วครบละ
ไม่รู้แต่ M16 อยู่ด้านใน
เขามาเก็บมั้ง แต่ผมตายแถวเนี้ยไอ้เหี้ย วิ่งมาพัก stamina โดนยิงซ้าย